Good afternoon, everyone. How are you? สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วันนี้วิชาภาษาอังกฤษเราจะมาเรียนในเรื่อง การถาม is this จุดๆๆนะคะ เราจะมาฝึกการถามและการตอบ yes no นะคะอ่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์ก่อนเลยนะคะ ว่าคำศัพท์คำนี้อ่านว่าอะไร และแปลว่าอะไรคำแรก Spell after me. I S is แปลว่า คือ ออกเสียงตามคุณครูอีกครั้งนะคะ Is is แปลว่า คือ T H I S อ่านว่า this this แปลว่า นี่ อ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ T H I S this แปลว่า นี่ สะกดตามนะคะ Y E S yes แปลว่า ใช่ N O no แปลว่า ไม่ ออกเสียงตามนะคะเด็กๆ yes แปลว่า ใช่ no แปลว่า ไม่ เด็กๆก็ได้รู้จักคำศัพท์กันไปแล้วนะคะ คำนี้คือ is แปลว่าคือ this แปลว่า นี่ yes แปลว่า ใช่ no แปลว่า ไม่ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกถามคำถามนะ ถ้าใช่ให้เราตอบ yes ถ้าไม่ใช่นะคะ เราก็ตอบ no นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันเลย เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ Is this a bird? อีกครั้งนะคะ Is this a bird?
แปลว่า นี่คือนกใช่ไหม นี่คือนกใช่ไหมคะ ดูรูป คือนกใช่ไหมคะ อ่ะ ถ้าใช่นะคะ เราจะตอบว่า Yes, it is. Yes, it is. อ่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ คุณครูถามว่า Is this a bird? ออกเสียงตามนะคะ Is this a bird? นี่คือนกใช่ไหม ใช่ใช่ไหมคะเด็กๆ ถ้าใช่ให้เราตอบว่า Yes, it is. Yes, it is. โอเคไหมคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ ไปดูตัวต่อไปกัน ออกเสียงตามนะคะเด็กๆ Is this a dog? Is this a dog? นี่คือสุนัขใช่ไหม นี่คือสุนัขใช่ไหมคะเด็กๆ ถ้าใช่ให้เด็กๆตอบว่า Yes, it is. Yes, it is. โอเคไหมคะ Again. Is this a dog? Yes, it is. One more time. อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ Is this a dog? Yes, it is. Okay, next. Is this an elephant? Is this an elephant? นี่คือช้างใช่ไหม คือช้างใช่ไหมคะ ถ้าใช่ให้เราตอบว่า Yes, it is. Yes, it is. เดี๋ยวให้เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ Is this an elephant? Again อีกครั้งค่ะ Is this an elephant? นี่คือช้างใช่ไหม Yes, it is. Yes, it is. ใช่ มันคือช้าง ต่อไป ถ้าเรานะคะสามารถใช้คำถามนี้นะคะ ถามคน สัตว์ หรือสิ่งของก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ถามเฉพาะกับสัตว์เท่านั้นนะคะ สิ่งของต่างๆ สามารถใช้คำถามนี้ได้นะคะมาดูอันนี้นะคะ ออกเสียงตามค่ะ Is this a book? Is this a book?
นี่คือสมุดใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ ต้องตอบว่า Yes, it is. Yes, it is. One more time. อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ Is this a book? Yes, it is. ต่อมานะคะ Is this a tiger? Is this a tiger? นี่คือ tiger tiger คืออะไรคะเด็กๆ tiger คือเสือเก่งมากๆเลย tiger คือเสือ นี่ใช่เสือไหมคะ เนี่ย ใช่เสือไหมเอ่ย ไม่ใช่ใช่ไหมคะ นี่ต้องเป็น giraffe giraffe อันนี้ giraffe นะคะ ไม่ใช่ tiger นะ อ่ะ ฉะนั้นถ้าถามว่านี่คือเสือใช่ไหม แล้วเราจะตอบว่าไม่ใช่ เราจะต้องตอบว่า No, it isn't. No, it isn't. อีกครั้งนะคะ One more time. Is this a tiger? Is this a tiger? No, it isn't. No, it isn't. อ่านตามคุณครูนะคะ Is this a rabbit? Is this a rabbit? นี่คือกระต่ายใช่ไหม ใช่ไหมคะเด็กๆ นี่เจ้าตัวนี้ใช่กระต่ายไหมเอ่ย ไม่ใช่ ฉะนั้นเราจะต้องตอบว่า No, it isn't. No, it isn't. Again. Is this a rabbit? Is this a rabbit? No, it isn't. No, it isn't. Is this a monkey? Is this a monkey? Monkey คืออะไรคะเด็กๆ Monkey is mean ลิง ลิงนะคะ ลิง แล้วนี่ใช่ลิงไหมเอ่ย ไม่ใช่นะคะ ดังนั้นเราจะต้องตอบว่า No, it isn't. No, it isn't. เก่งมากๆเลย เดี๋ยวอ่านคำถามและคำตอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูที่คุณครูชี้ไปด้วยนะคะเด็กๆ Again. Is this a monkey? Is this a monkey? นี่คือลิงใช่ไหม No, it isn't. No, it isn't. ไม่ มันไม่ใช่ เด็กๆพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่า ถ้า เราถามว่านี่คือจุดๆๆใช่ไหม ถ้าใช่ให้เด็กๆตอบว่า yes it is yes it is แต่ถ้าไม่ใช่ให้เด็กๆตอบว่า no it isn't no it isn't understand น่าจะ yes นะคะ เด็กๆต้องตอบ yes แน่ๆเลยคุณครูเมย์รู้นะคะ โอเค หลังจากที่เรานะคะ ฝึกอ่านออกเสียงนะคะ ฝึกอ่านออกเสียง แล้วก็ฝึกถามคำถาม ฝึกตอบคำถามไปแล้วนะคะคำศัพท์ต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวกับสัตว์สิ่งของเนี่ยคุณครูเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยได้ทบทวนกันไปตั้งแต่เทอมที่แล้วแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดู activity activity ของเราวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยตอบคำถามลงสมุดมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ให้เด็กๆเอาสมุดขึ้นมา เขียนวันที่ให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นให้เขียนข้อ 1 ถึงข้อ 10 เลย ให้เขียนข้อ 1 ถึงข้อ 10 นะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์ให้เวลาเด็กๆเขียนนะคะ ให้ทำ activity ลงสมุดนะคะ เขียนวันที่แล้วเขียนข้อ 1 ถึงข้อ 10 เรียงลงมาเลย ถ้าเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครู จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมกันเลยนะคะ activity วันนี้นะคะ ให้เด็กๆฟังคุณครูนะคะ คุณครูจะถาม แล้วให้เด็กๆเนี่ยเขียนคำตอบลงไป ในสมุด เดี๋ยวจะยกตัวอย่างข้อแรกให้ อันนี้นะคะ number one is this a rabbit is this a rabbit rabbit คืออะไรคะ กระต่ายใช่ไหมคะ โอ้โห คำนี้ทุกคนคุ้นเคย นี่คือกระต่ายใช่ไหม นี่คือกระต่ายใช่ไหมคะ เด็กๆว่าใช่ไหม ใช่ ถ้าใช่เด็กๆต้องตอบว่า yes it is yes it is ให้เด็กๆนะคะ ตอบ เด็กๆเขียนข้อ 1 ไปแล้วนะคะ ในสมุดข้อ 1 เด็กๆก็ตอบเลย A yes it is โอเคไหมคะ เข้าใจไหมคะ เด็กๆตอบแค่เขียนแค่ A yes it is ลงไปนะคะ ข้อ 1 แล้วนักเรียนก็เขียนคำตอบ Yes, it is แค่นี้นะคะ แต่ถ้านักเรียนจะตอบ No, it isn't นักเรียนก็ตอบ B No, it isn't แบบนี้นะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ เลือกฟังคำถามแล้วดูรูปภาพนะคะ ฟังคำถามแล้วดูรูปภาพแล้วให้ตอบว่า yes หรือ no นะคะ คุณครูจะถามว่านี่คือกระต่ายใช่ไหม ถ้ารูปมันคือกระต่ายก็ตอบว่า yes แต่ถ้ารูปไม่ใช่กระต่ายก็ตอบว่า no แค่นี้ Understand? Yes. โอเค ไปต่อเลยนะคะ Number two. Is this a giraffe? Is this a giraffe? A. Yes, it is. A. Yes, it is. B. No, it isn't. B. No, it isn't. Number three. Is this a leopard? Is this a leopard? A. Yes, it is. B. No, it isn't. Again. Is this a leopard? A. Yes, it is. B. No, it isn't. Number four. Is this a banana? Is this a banana? A. Yes, it is. B. No, it isn't. Again. Is this a banana? A. Yes, it is. B. No, it isn't. Number five. Is this an orange? Is this an orange?
Orange orange นี้นะคะ แปลว่าเป็นผลไม้นะคะมันเป็นผลไม้นะคะ Is this an orange? A. Yes, it is. B. No, it isn't. Again. Is this an orange? A. Yes, it is. B. No, it isn't. Number 6. Is this an eraser? Is this an eraser? A. Yes, it is. B. No, it isn't. Again. Is this an eraser? A. Yes, it is. B. No, it isn't. Number 7. Is this a ruler? Is this a ruler? A. Yes, it is. B. No, it isn't. Number 7. Is this a ruler? A. Yes, it is. B. No, it isn't. Number 8. Is this a chair? Is this a chair? A. Yes, it is. B. No, it isn't. Number 9. Is this an ant? A. Yes, it is. B. No, it isn't. Number 10. Is this a pencil? A. Yes, it is. B. No, it isn't.
อ่ะ ครบ 10 ข้อแล้วนะคะ เด็กๆ เราทำแบบฝึกหัด เราทำกิจกรรมไปครบทั้ง 10 ข้อแล้วนะคะ เด็กๆ เขียนคำตอบลงไปให้เรียบร้อย เขียนเฉพาะคำตอบเท่านั้นนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็ขีดเส้นใต้ได้เลย เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้ในกลุ่มนะคะ หลังจากที่เด็กๆ เขียนเสร็จเขียนคำตอบเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย เดี๋ยวคุณครูจะไปตรวจลงในกลุ่มให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีแค่นี้นะคะ วิชาภาษาอังกฤษ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ Goodbye.